โบ้พี่น้องน่ะได้ทุเรียนมาผู้หนึ่งผู้ใหญ่ผู้หลวงเบิ่งมันสิแซ่บบ่ช่วงนี้มันเป็นหน้าทุเรียนบ่ฮึ อืม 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 แซ่บอยู่ ว่ามันกรอบนอกนุ่มในมันบ่แม่นเด้ มันแบบว่าชิ้นนิ่มแหน่จักหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ แซ่บอยู่หวาน อืม แซ่บอยู่ พี่น้อง เลือดสแมนแต่เลยอยู่ภูเก็ตได้นี่ ตอนนี้ตอนจักโมงแล้วนี่ พุ่นน่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วนี่อืมเกือบสามทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้ ตอนนี้ก็อีกสิบห้านาทีสามทุ่ม เลือดสแมนแต่เลย อืม มันสินิ่มแน่จักหน่อย แต่มันแซ่บอยู่ แต่ว่า มันบ่แม่นหน้าทุเรียนเนาะ มันออกหวานๆเนาะกะขมแน่จักหน่อยอืม ขมแน่จักหน่อย อืม อืม รสเหมือนกัน อืม ผมก็เพราะผมเนี่ยสูบแล้วเป็นเพราะซ้ำใด คันมัดผมกับย่านบ่งามเลยเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ย่านบ่งามมัดผมนั่นน่ะ อืม คันบ่มัดผมกะ ปิดหน้าปิดตาเบิ่ง มันสิเละอยู่ข้างใน ข้างนอกมันสิกรอบอยู่ อืมน่าจะโอ้ตก ว่าเป็นตกพื้นเด้ ตกในห้องกระเป๋า กระเป๋าด้วยในห้องอืม อืม มันแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่า ก็คือสิบ่ซื้อกินอีกดอกเพราะหยังบ่ มันเละ รอให้พ่อหน้าเอารอให้พ่อหน้ามันก่อนให้เป็นหน้าทุเรียนก่อนจังสิกิน แล้วก็ จังสิไปกินอยู่ออสเตรเลียเนาะ อืม มันก็แซ่บอยู่มันหวานอยู่ ขมหน่อยๆ อืม เลือดสมันแตนคือเก่า บ่ อือหือ ไปหรอกพี่น้อง อืม อืม